สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ ร้อย คำไทยที่พูดอังกฤษไม่ตรง ตอน เสียดาย คืนนี้มีคอนเสิร์ตวงโปรด แต่ติดงานอดไปเลยเรา เสียดายมาก ถ้าเป็นคุณ คุณจะพูดยังไงว่า เสียดายที่ไม่ได้ไปคอนเสิร์ต
A. I'm very pity. B. I regret missing it. C. I feel sorry.
เฉลยจ้า เสียดายจริงๆ ที่พลาดไป
B. I regret missing it.
หลายคนมักใช้
What a pity!
ซึ่งไม่ได้ใช้แทนคำว่าเสียดายได้เสมอไป วันนี้เรามาแยกกันดูทีละแบบ พร้อมตัวอย่างที่เจ้าของภาษาใช้จริงกันค่ะ หนึ่ง เสียดายโอกาส เช่น ฉันพลาดโอกาสไปเรียนต่อต่างประเทศ เสียดายมากเลย
I missed my chance to study abroad. I really regret it.
สอง เสียดายเงินหรือของ เช่น อาหารยังดีอยู่เลย เสียดายถ้าต้องทิ้ง
It's such a waste to throw away good food.
สาม เสียดายเวลา เช่น
That meeting was such a waste of time.
ประชุมนั้นทำฉันเสียเวลามากเลย สี่ เสียดายที่ไม่ได้ทำ เช่น
I wish I had talked to her before she left.
เสียดายจังที่ไม่ได้คุยกับเธอก่อนที่เธอจะไป ใช้รูปประโยค
I wish I had.
เพื่อแสดงความเสียดายกับอดีต สรุปสั้นๆ เสียดายไม่ใช่แค่
What a pity!
เจอกันใน อี พี หน้านะคะ